วันนี้ Happy Birthday ของดอลล่านะคะ ดอลล่าวันนี้ครบ4ขวบค่ะ เรามา Happy Birthday ให้ดอลล่ากันหน่อย มาอวยพรให้ดอลล่าให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดีเชื่อฟังหม่าม้ากับป๊าป๊านะคะ โอ้แบ่งกันลูกหม่าม้าหม่าม้าไอ้นี่นึ่งอกไก่ให้วันเกิด เดี๋ยวจะให้กินคนละชิ้นคนละชิ้น โอเคไหมคะ Happy Birthday นะดอลล่า Happy Birthday นะคะ แลบลิ้นแผลบๆอ่ะมาเป่าเป่าเค้กเป่าเค้กอย่างแง่เคี้ยวใส่กันเป่าเค้ก หม่าม้าเป่าให้ เอ๊ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับหม่าม้ากับป๊าป๊านานๆนะ โอเคไหมจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน โอ้ Happy Birthday โอเคหม่าม้าหม่าม้าให้กินก่อนคนละชิ้น ให้ดอลล่าก่อนวันเกิดดอลล่าออสการ์ sit ออสการ์ sit sit โอเค good boy ออสการ์อาชูชิ โอเคฮะเดี๋ยวมาม่าหั่นให้อีกนะคะ ให้กินก่อน มาม่าไปหั่นให้อีกนะ